หน้าเขาจะขาวไม่มีเส้นใต้หูนะคะ white face วิธีดูมันจะต่างจาก
ค่ะ
normal นะคะตรงนี้นะคะ
ค่ะ ราคาก็ยังสามารถต่อรองกันได้
ค่ะตรงนี้ ต่อรองได้ค่ะ แล้วก็ที่ร้านจะมีที่ป้อนมีถ้วยอาหารแถมให้ลูกค้าด้วยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
และถ้าจัดส่งต่างจังหวัดเราก็จะใส่เป็นตะกร้าให้ค่ะ
คือมีลูกสองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ พี่เห็นไหมพี่เห็นไหมนี่ลูกลูกกำลังจะออกมาแล้ว
ค่ะ โอ้
เออเห็นไหมพี่น่ารักมากเลย
ย อ๋อ อันนี้คือตอนแรกเราเห็นเป็นพ่อกับแม่ แล้วคือลูกอยู่ในท้องนี่ค่ะ
ใช่ เนี่ยค่ะพี่ ตัวนี้หูเป็นมิกกี้เมาส์ด้วยค่ะ ที่เขาเรียกกันว่าหูมิกกี้จะค่อนข้างหายาก
<chuckles> สวย สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่จตุจักรนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตราคาชูก้าที่ร้านเก๋ชูก้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น mosaic platinum อะค่ะพี่แต่ว่าเขาอาจจะร้องนิดนึงนะเพราะมันหลับอยู่อะค่ะ
ค่ะ <chuckles> น้องหลับอยู
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
่ ค่ะ
ราคาเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ประมาณ สองพัน นะคะ สองพัน
ค่ะ
สองพันห้าร้อย เป็นโมแพทนะคะพี่ มันมันไม่มีเส้นหลังอะค่ะพี่ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าอ่าเห็นไหมคะตรงนี้ตรงนี้นิดนึง
ราคาเขาก็จะอยู่ที่สีด้วย
ประมาณ อยู่ที่สีด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าจริง
ค่ะแล้วถ้าเป็นเพศผู้เพศเมียล่ะคะ
ก็เพศผู้จะถูกกว่าค่ะ เพศผู้จะถูกกว่าค่ะตรงนี้
ค่ะ อันนี้เป็นผู้หรือเมียคะ
อ่าอันนี้เป็นน้องผู้หญิงค่ะ
น้องผู้หญิงแล้วถ้าเป็นเพศผู้ล่ะคะ
น้องผู้หญิงค่ะ เพศผู้ก็จะอยู่ประมาณ สองพัน ผู้หญิงก็จะอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย จะต่างกันก็ประมาณประมาณห้าร้อยอะค่ะประมาณนี้
ค่ะต่างกันนิดหน่อยประมาณห้าร้อยค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นโมแพทเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ตอนนี้ที่ร้านจะมีโมแพทเยอะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีพวก
ค่ะ
creamino
ค่ะ
leucistic เยอะค่ะพี่ตอนนี้
ราคาเท่าไหร่คะตอนนี้
อ่า ถ้าเป็นอันสีนี้เหรอคะ อันนี้จะเป็น
ค่ะ
white face ตัวผู้แปดร้อยตัวเมียพันหนึ่งค่ะ อันนี้จะหน้าเขาจะขาวอะค่ะ ตรงนี้หลับสบายเลยค่ะตัวนี้
ค่ะ หลับกันอย่างเดียวเลยตอน่นี้ค่ะ
ใช อันนี้ตัวผู้ค่ะ สังเกตมีไข่
ค่ะ
อันนี้น่ารัก น้องน่ารักค่ะ
ค่ะ
อันนี้หลับยังหลับอยู่เลยค่ะ
ค่ะ <laughs> ตาแบ๊วมากเลยนะคะ
ขาวค่ะ อันนี้น่ารักค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ราคาถูกลงมาเยอะเลยนะคะ ตัวนี้ พี่ลองดูไหมคะเนี่ยค่ะ
ค่ะ
น่ารัก มองกล้องมองกล้อง
<laughs> ค่ะ
หน้าเขาจะขาวไม่มีเส้นใต้หูนะคะ white face วิธีดูมันจะต่างจาก
ค่ะ
normal นะคะ ตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ค่ะ เชื่องตัวนี้น่ารักมากเลยค่ะ
ราคาเท่าไหร่นะครับ
อ่าตัวผู้จะอยู่ที่แปดร้อยตัวเมีย หนึ่งพัน แต่ก็ลดได้นะคะพี่ค่ะตรงนี้
ค่ะ ราคาก็ยังสามารถต่อรองกันได้
ต่อรองได้ค่ะ แล้วก็ที่ร้านจะมีที่ป้อนมีถ้วยอาหารแถมให้ลูกค้าด้วยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
และถ้าจัดส่งต่างจังหวัดเราก็จะใส่เป็นตะกร้าให้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ
ทางร้านก็สามารถที่จะจัดส่งให้ลูกค้าได้ทั่ว้ประเทศ
ได ค่ะได้ทั่วประเทศค่ะ ก็เริ่มต้นอยู่ที่สามร้อยบาทนะคะ ถ้าแถวภาคอีสานก็จะอยู่ประมาณสี่ร้อยภาคใต้ไม่เกินห้าร้อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อาจจะเป็นหกร้อยหรือเจ็ดร้อยเพราะว่ามันส่งยากค่ะตรงนี้ค่ะตรงนี้
ค่ะ การส่งราคาค่าส่งก็แล้วแต่พื้นที่
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าที่ร้านนี้ส่งจริงค่ะไม่ต้องไม่ต้องกลัวค่ะตรงนี้
ค่ะ <laughs> อ๋อ ทางร้านนี่มีชูก้าสีไหนกันบ้างคะ
จริงๆอ่าถ้าเริ่มต้นเลยก็จะมี normal white face
ค่ะ
mosaic leucistic creamino true platinum
อ๋อมีเยอะเลย
แล้วก็จะมี pied มี albino ด้วยค่ะ แต่ว่า
ค่ะ
pied มันจะน้อยอะค่ะ พี่ได้มาที่สวยๆ
ค่ะ
เราก็จะขายออกไปหมดแล้วอะค่ะ นี่ก็จะคือ
พายมีแต่ว่าน้อย
ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าพายเนี่ยวันนี้ยังเจอมั่งไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะ เพราะว่าเมื่อวานเราเพิ่งส่งไปญี่ปุ่นนะคะ แต่เราเราเราได้ถ่ายรูปไว้มั้งเนาะมีมีที่ถ่ายถ่ายรูปไว้อะ
ค่ะ ค่ะ ถ้าพายในราคาประมาณเท่าไหร่คะ
ก็สวยๆก็หลักหมื่นขึ้นไปอะค่ะพี่แต่ตอน
อ๋อ หลักหมื่นเหมือนกัน
หลักหมื่นค่ะ แต่ตอนนี้ถามว่ามันราคาถูกลงกว่าแต่ก่อนเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนโควิดเนี่ยตัวหนึ่งห้าหกหมื่นนะคะพี่
ค่ะ แล้วถัดมากรงนี้ล่ะคะ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นพวกโมโมซาอิค่ะ เป็นโมซาอิเป็นแพลตินัมอะค่ะพี่เป็นแพลตินัม
ค่ะ ค่ะ แล้วราคายังไงคะท่าน
ก็พวกนี้ก็จะประมาณอยู่ที่ประมาณ สองพัน สองพันห้าร้อย ค่ะพี่
ค่ะ ข้างบนด้วยนะคะเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็โมอย่างอย่างพวกโมซาอิมันจะมีราคาเริ่มต้นตั้งแต่หลักพันนะคะพี่
ค่ะกำลังไก่ซนเลย ค่ะ
อยู่ที่ขาวมากขาวน้อยอย่างอย่างถ้าตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณพันห้า หัวขาวหางขาวอย่างเงี้ยค่ะพี่
อ๋อ
อ่าค่ะน่าน่ารักน่ารักอย่างอย่างเงี้ยเป็นตัวตัวผู้ก็จะอยู่ที่ประมาณพันห้าอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ตัวเมียก็พันเจ็ดพันแปดอะค่ะมันอยู่ที่ความขาวของของน้องเขาในแต่ละตัวใช่ใช่ค่ะ
อยู่ที่สีด้วย
เพราะว่ามันจะไม่ได้แบบอ่าเหมือนกันทุกตัวนะคะในในพวกโมซาอิอะค่ะพี่
ค่ะ ค่ะ
ตัวเนี้ยหูเป็นมิกกี้เมาส์ด้วยค่ะ ที่เขาเรียกกันว่าหูมิกกี้จะค่อนข้างหายาก
<chuckles> สวย
เพราะว่าบางทีอย่างตัวเนี้ยยังเป็นหูด่างค่ะพี่เห็นไหมหูจะไม่เหมือนกันอ่ามันจะมีความแตกต่าง
ค่ะ อ่า
แล้วก็อยู่ที่รายรายละเอียดของมันนะคะพี่ในแต่ละตัว
ค่ะ อันนี้หูด่าง อันนี้หูมิกกี้เมาส์
ใช่หูมิกกี้เมาส์ใช่ค่ะเขาจะเรียกกันว่าหูมิกกี้ค่ะหลับ
ค่ะ หลับ ค่ะ น้องหลับ ราคาเขาเป็นยังไงบ้างคะนี้
เนี่ยค่ะ ก็อยู่หลักประมาณนี้ค่ะพี่สองพัน สองพันห้าร้อยไม่เกินเนี้ยค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ หลับค่ะ ดูสิท่าหลับแบบ <chuckles>
พวกเนี้ยส่วนมากก็จะติดจองลูกค้าต่างชาติจองไว้อะค่ะแล้วก็แล้ว
ค่ะ อันนี้เขามีลูกแล้วเหรอคะคนนี้
สองตัวค่ะอยู่ในนี้ค่ะพี่
อ๋อมีลูกนะคะ
ลูกลูกอยู่ในกระเป๋าหน้าท้องเนี่ยเดี๋ยวต้องรอให้เขาออกมากินนมนิดนึง
ค่ะ อ๋อ
แต่เมื่อกี้ลูกเขากำลังดูดนมแม่เขาอยู่เลย
ค่ะ
แต่ตัวนี้น่ารักนะคะพี่
ค่ะ
ตัวนี้
คือมีลูกสองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพี่เห็นไหมพี่เห็นไหมนี่ลูกลูกกำลังจะออกมาแล้ว
ค่ะ โอ้
เออเห็นไหมพี่น่ารักมากเลย
ย อ๋อ อันนี้คือตอนแรกเราเห็นเป็นพ่อกับแม่ แล้วคือลูกอยู่ในท้องนี่ค่ะ
ใช่ เนี่ยค่ะพี่ เนี่ยค่ะเขาเชื่องน่ารักมากเลยค่ะพี่
โอ้ นี่ค่ะ
โมซาอิค่ะเป็นโมโมแผนเนี่ยค่ะพี่
ต้องดูด้านนี้ค่ะอ่า เนี่ยค่ะ โอ้ยเขา
ค่ะ
เขาได้ลูกกี่ตัวคะพี่
สองตัวค่ะ อันนี้จะได้ลูกดำตัวขาวตัวค่ะพี่
อ๋อ ปกติเขาจะได้ลูกประมาณสักเท่าไหร่คะพี่
หนึ่งตัวได้สองตัวได้หรือถ้าเยอะกว่านั้นก็สามารถสามตัวได้ค่ะแต่ส่วนมากจะเจอกันประมาณหนึ่งถึงสองตัวค่ะพี่ตรงนี้ค่ะ
อ๋อ ค่ะ อันนี้นี่เราก็จะให้เขาอยู่กับแม่เขาไปนานแค่ไหนคะ
อ่าประมาณสองเดือนค่ะพี่ต้องรอให้ขนขึ้นขนหน้าอกขึ้นเต็มก่อนลืมตาแล้วอะค่ะ
ค่ะ
อันนี้ยังต้องอยู่กับแม่อีกเป็นเดือนๆนะคะพี่
ก็จะกินนมแม่
ใช่ค่ะกินนมแม่ด้วย
ค่ะ
อันนี้เขาน่ารักมากอันนี้คือเลี้ยงโตในร้านแล้วก็คลอดลูกในร้านเขาก็เลยไม่ตื่นคนเพราะว่าถ้าเป็นบางตัวเนี่ยถ้าเห็นคนเยอะๆเดี๋ยวเขาบางตัวสามารถกัดลูกหรือกินลูกได้อะไรเงี้ยแต่อันนี้เขาจะไม่ไม่ไม่ตื่นคนนะคะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ แล้วอันนี้เราจะขายพ่อแม่ไหมคะหรือว่าอ๋อรอรอขายรุ่นลูก
ไม่ขายค่ะไม่ขายเราเราเราขายลูกค่ะค่ะ
ค่ะ
เพราะพ่อแม่เราก็เลี้ยงเขามามานานแล้วอะค่ะตรงนี้
ค่ะอายุประมาณเท่าไหร่คะเนี่ยไซส์นี้
พ่อแม่เขาประมาณปีครึ่งอันนี้เป็นลูกคอกแรกค่ะไม่ถึงไม่ถึงด้วยเนาะตัวเนี้ย
ค่ะ อ๋อ ไม่ถึงปี
ตัวนี้ยังไม่ถึงปีเลยค่ะจริงๆแต่มันประมาณเดือนพฤษภาปีที่แล้วอะค่ะที่หนูเลี้ยงพ่อแม่เขาตัวเล็กๆอะค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เลี้ยงจนโตพวกนี้ก็โตๆในร้านทั้งนั้นนะคะเราก็เพาะ เพาะในร้านได้อะค่ะอันนี้เพิ่งเรียกลูกเขาออกไปค่ะอันนี้จะเป็น
ค่ะอ่า
white face ค่ะพวกนี้
ค่ะ
ค่ะ
เขาจะเริ่มให้ลูกกันตอนอายุประมาณเท่าไหร่คะ
อ่าจริงๆแล้วถ้าอย่างไวๆของเก๋ตัวตัวที่ให้ลูกกำลังดูดนมเนี้ยแปดเดือนเองนะคะถือว่าไวมากอะค่ะแต่ถ้าโดยปกติแล้วก็จะนับกันประมาณปีหนึ่งปีขึ้นไปค่ะพี่ถึงถึงจะเอ่อให้ลูกอะค่ะ
อืมแปดเดือน ค่ะ อ๋อ นี่อยู่ใต้ท้องแม่ตลอดเลยนะตอนนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ ถ้าปกติแม่เขาก็จะนอนหงายให้ลูกกินนมอะค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวพอเขากินนมเสร็จแล้วเขาก็จะ ปีนขึ้นขึ้นที่นอนเขาเองอะค่ะพี่
สำหรับตัวนี้นี่อายุประมาณเท่าไหร่คะ
อ่าฟ้าใสเนี่ยเขาเข้าเก๋เลี้ยงเขาตอนตั้งแต่โควิดนะคะพี่
ค่ะ
ก่อนก่อนโควิดนิดนึงอะค่ะพี่ก็เป็นเด็กปีตีไปซะปีหกสองอะค่ะพี่ก็น้องเขาก็มีอายุประมาณห้าขวบแล้วค่ะตัวเนี้ยห้าขวบค่ะ
ห้าขวบตัวใหญ่นะคะ
ค่ะ
มีชื่อด้วยชื่อฟ้าใส
ชื่อฟ้าใสค่ะชื่อฟ้าใส
อันนี้ก็คือทางร้านเลี้ยงไว้เอง
เก๋เลี้ยงเองค่ะตัวนี้ค่ะ
ค่ะ บินได้ไหมคะขนาดนี้
ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยบินแล้วค่ะกินกับกินกับนอนค่ะใช่
<laughs> กินกันนอนค่ะกำลังน่ารักเลย
ใช่ค่ะ อันนี้ใส่โอ่งดินเผาให้เขาเพราะว่ามันจะได้เย็น
อ๋อเขาชอบอากาศเย็นๆ
อากาศมันร้อนใช่ค่ะใช่ตรงนี้
ค่ะ แล้วเขาอยากมีคู่ไหมเนี่ย
เก๋ไม่ได้เลี้ยงให้เขามีคู่เลยอะค่ะอันนี้ก็ตัวเดียวใช่ใช่ค่ะ
อ๋อก็คือให้เขาอยู่ตัวเดียวเลย เขาเป็นตัวเมีย
ตัวเมียค่ะพี่ตัวเมีย
ค่ะ
อันนี้เขาก็เรียกโมซาอิเหมือนกันแต่หางเขาจะเป็น ringtail อะค่ะเห็นหางใช่ไหมคะตัวเนี้ยค่ะ
ค่ะ อันนี้เข้าเข้าโอ่งดินเขาแล้วค่ะ
เข้าโอ่งแล้วค่ะเย็นค่ะเย็นสบาย
ค่ะ ค่ะ เข้าห้องแอร์เขาละ
ใช่ค่ะพี่
<laughs> ค่ะ ร้านเปิดทุกวันไหมคะ
เก็บเปิดทุกวันค่ะเปิดวันธรรมดาจะเปิดสิบโมงปิดหนึ่งทุ่มเสาร์อาทิตย์เก๋จะเปิด เก้าโมงเช้าปิดสองทุ่มค่ะเสาร์อาทิตย์จะปิดช้าหน่อย
ค่ะร้านก็จะตั้งอยู่ตรง
ค่ะ
ตรงนี้เขาเรียกโซนตลาดศรีสมรักไหมคะ
เขาตรงนี้เขาเรียกโซนตลาดศรีสมรัตน์ค่ะ
ค่ะ ก็เยื้องๆกับพระพรหม
ใช่ค่ะก่อนถึงพระพรหมอะค่ะตรงนี้ค่ะตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
ร้านเก๋จะมีอุปกรณ์อาหารกรง
ค่ะ
กระเป๋าใส่เดินทางพกพาน้องไปเที่ยวครบวงจรเลยอะค่ะ
ของชูก้าทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะที่ร้านจะเน้นเกี่ยวกับชูก้าแต่ว่าทางร้านก็จะขายสัตว์ตามฤดูกาลด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็คืออย่างอย่างเขาเรียก
ค่ะ
prairie dog อะค่ะ prairie dog เก๋ก็จะนำเข้าทุกปีหลังสงกรานต์ถ้าใครสนใจอยากเลี้ยง
ค่ะ
prairie dog อะค่ะก็
ช่วงนั้นก็จะมีมาอีกเหมือนกันนะ
ก็ มีมีมาค่ะ แล้วก็จะมี meerkat ด้วยค่ะที่เก๋มี
ค่ะ
meerkat มี bush baby ที่ทางร้านมีขายอะค่ะ ตรงนี้ แต่ถ้าเน้นเน้นเลยเก๋จะเน้นเกี่ยวกับชูก้า
ค่ะ เน้นไปที่ชูก้านะคะ
เป็นหลักอะค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ อุปกรณ์ตรงนี้เราสามารถที่จะจัดส่งให้ลูกค้าได้ไหมคะ
ได้ค่ะอ่าเก๋ก็มีมีเพจร้านเนี่ยค่ะ
เพจก็คือชื่อว่าอะไรคะ
เก๋ชูก้าเพชช็อปเลยค่ะ
เก๋ชูก้าเพชช็อปก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะทางร้านก็สามารถจัดส่งให้ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อยากได้อะไร ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ราคาหน้าร้านกับในเพจเท่ากันค่ะ ไม่มีการบวกเพิ่มค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้ตรงนี้
ค่ะ
นี้จะเป็น prairie dog นะคะอ่าอันนี้จะเป็นตัวที่ที่เก๋เลี้ยงเองที่ร้านชื่อกุชชี่อะค่ะ เป็นน้องตัวผู้
ค่ะ
แต่ถ้าลูกค้าสนใจอ่าตัวเล็กจะมีเข้ามาหลังสงกรานต์ก็คือเมษาหลังสงกรานต์แล้วก็ลองติดต่อโทรเข้ามาค่ะ เพราะว่า
ค่ะ
เราจะนำเข้ามาปีละครั้งอะค่ะ ราคาก็จะอยู่ประมาณ ห้าพันถึงหกพัน บาทอะค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าตัวนี้ทางร้านไม่ได้ขายนะ
ไม่ได้ขายค่ะ ตัวนี้เป็นเป็นตัวตัวที่ที่เราเลี้ยงโชว์ไว้อะค่ะ
ค่ะ
เป็นเด็กเมื่อปีที่แล้วอะค่ะ
ค่ะ
เป็นเด็กเอ็นครับ
ใช่เด็กเอ็นค่ะใช่ไหมอือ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 
<laughs> อันนี้หนึ่งปีเหรอหรือว่า
ค่ะก็เชื่อง ยังค่ะแปดเดือนค่ะ
อุ้ยตัวใหญ่นะคะ
ถ้าถ้าถ้าพฤษภานี้ถึงจะครบหนึ่งปีค่ะ เขาเป็นเด็กเดือนเขาเป็นเด็กเดือนพฤษภาปีที่แล้วอะค่ะตัวเนี้ยค่ะ
อ๋อตัวใหญ่ อ่าค่ะ ตัวใหญ่อยู่นะคะเชื่องเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ชื่อกุชชี่ค่ะ
ค่ะ ถ้าเลี้ยงกันตั้งแต่เล็กก็เชื่อง
ใช่จะเชื่องค่ะ เพราะว่าส่วนมากที่เรานำเข้ามาจะอายุประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ก็จะเล็กแล้วก็พอเลี้ยงแล้วมันจะเชื่องอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้ค่ะ
ค่ะ จับได้
ค่ะ